เอาเป็นนัวเสร็จและบ่
เจอแล้วบ่ต้องย้านแม่เรื่องนี้
แซ่บ
ต้องเอาเกล็ดออกก่อนวะ
อืมสอบเกตได้ก่อนไปกินต้องสอบเกตก่อน
มื้อเช้าก็มาฮอดกินปลาปุ๊บเนาะไปน้ำซันปุ๊บเอาปลาขึ้นปิ้งปลามันตกแรงมาปิ้งปลาอื้อหือมันสิบ่สลาดบ่บัดนี้ โอ้คำเนาะ
ตำดิบก็แซ่บเนาะแม่เนาะ
บ่แกะมาและหักลงมาแล้วก็ซีมเลยเปลือกมันก็สิใส่บ่ครับ
ก็บ่ได้ใส่เปลือกอันนี้
แล้วจักสิใส่หยังเปลือกซั่น
โอ้มันบ่เข้ากัน
อืม เอาทุกคนเนาะปาดติโทต้มส้มปลาแม่ไปลักใส่หยังละบ่นี่ฮึ
ต้มส้มปลา เออ
น่าจะมีปลาแดกแล้วก็มีอันน่ะใบใบส้มปล่อยนะทุกคนเนาะแล้วก็มีมีเนาะ
ป้าของกินเต็มโต๊ะเลย
เอาตั้งตั้งกล้องไว้นี่ลุยเลยป่ะ
บ่เป็นหยัง
ตั้งกล้องไว้เลยกันมากินเนี่ย
สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆเนาะทุกคนเนาะไม่หยังโอ้คำหัวหยัง
เฮียหัวซื่อแม่สิว่าเฮอแหละมื้อเด้อก็สบายดีบ่อยู่บ่เซาคือไปสวนบ่สดสบายดีพอสดก็จนเมื่อยสบายดี
อย่ามาสร้างว่านะ
อย่ามาสร้างว่านะ
ไปแต่สวนสบายดี
มื้อนี้นี่เฮามาหาเฮ็ดแนวกินเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดแนวกินแลงเนาะก็มี
อยู่เฮือนจอนนี่อยู่ปักซัน
แม่นอยู่ปักซันมีปลาปิ้ง มีหยังอีกอุคำ
มีป่าปิ้งกับแม่ที่แกงป่า
แต่ข้อยอยากกินอันนั้นแฮงแฮงมื้อนี้อยากกินอันน่ะตำบักหุ่งใส่ปูนะ
ซอกเอ้ยมะฮุ่งเว้ยอยู่นี่มีเว้ยมะฮุ่ง
มีอยู่อยู่ข้างหลังสวนเขาเจ้า
นี่ส่วนส่วนล่างไปขอมันก็ได้แต่หน่วยเดียว
หน่วยเดียวนึงเนาะ
เนาะ
มันจะมีไปขอ
เด้เอาให้มาตำใส่กระปูเด้ขันมัก
ปลาฮ้อนแท้ฮ้อนว่าจนสิตาย
เดี๋ยวดองเดี๋ยวค่อยดองปลาแดกใส่กระดองกระปูใส่ปลาแดกค่ะ
ดองกระปูใส่ปลาแดก
โอ้มาล้านคนดู
ปิ้งปิ้งในเนื้อใส่บ่หรือว่าคั่วๆในเนื้อใส่คั่วๆในเนื้อใส่เอาซะ
มักมักมักแบบสุกว่ะ
เอาแม่นเอามันเฮาแบบกินเซฟๆหน่อยนึง มันกินแบบกินดิบๆบางทีมันก็ละเอื่อมละอาหน่อยนึง
โอเคได้
กินสุกๆดีกว่าแซ่บกว่า
สุกๆแล้วมาดองที่น้ำปลาแดกเนาะ
แม่น
มา
น้ำปลาแดกแม่แซ่บเด้
แม่นไม่เห็นอยู่ไปสี่
เออแซ่บ อยู่ตลาดบ่ได้ซื้อของแม่
แม่ แม่คันลูกสิมาเฮ็ดผลิตภัณฑ์นั่นน่ะปลาแดกขายแล้วเอาปลาแดกให้ซอกปลาธรรมชาตินี่มาเฮ็ดไปให้แม่เฮ็ดนี่โอเคบ่
เออ
เฮ็ดบ่เฮาสิรวยไปนำกันเนาะ
เออ
รวยให้แล้ว
เฮ็ดบ่โอคำ
เฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่
นี่ เบิ่งปลาแดกเฮาไหมทุกคนเนาะปลาแดกเฮานี่เป็นปลาแดกบ้านๆทุกคนว่า
เออ
เป็นตาบ่เนาะทุกคนปลาปลาแดกปลาธรรมชาติเด้อทุกคนเด้ออันนี้ปูเนาะปูที่เฮาไปหามาได้หลายเติบอยู่
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาไปแกะล้างแล้วก็คั่วก่อน
เออแกะขั่วประมาณโอ้เอาหลายเนี่ยก็ได้คนอยากกินหลายๆ มันแซ่บเลยทุกคนปูธรรมชาติเนาะปูน้ำซันเนาะแล้วก็มาบวกกับปิ้งปลาเนาะทุกคนปิ้งปลาแล้วก็มี
รู้สึกว่ามาเฮือนจอนนี่มาเฮือนจอนนี่เธอเดียวแต่เฮ็ดโตคือแบบคุณสินมาก
ต้มปลาคอ เป็นบ่
อ้าสิเป็นหยัง
อืมมือจะค่อยได้ใส่แต่บ็อกเซอร์ซื่อๆ
นี่ตกใจนะ
อืมฮะ
กระเป๋ามีปีกระเป๋าน่ะ
นี่ทุกคนมีกระปูผมเด้อทุกคนเด้อของแซ่บมื้อนี้เนาะ
ปิ้งอะไร อะลูกปิ้งปลาเป้าเด้อเด้อ
ป้าอูคำมึงปากกระเป๋าอูคำ
เอือบเอาแป้งนัวเสร็จและบ่
เจอแล้วบ่ต้องย้านแม่เรื่องนี้
แป้งนัว แซ่บ
เสื้อหลายเสื้อหลายเด้อ
อูคำเซียนแป้งนัวได้ไหมบ่มีแป้งนัวอูคำบ่แต่งกินเด้
ลืมทุกอย่างยกเว้นบ่ลืมแป้งนัว
อืม
กระปูน้ำสั่นเด้อนี่
อืมเอาใส่เอาใส่หลายตัวนี่ก็ได้
ค่อยกำลังสิจับมันออกมามันจับบ่ได้
ฮะอืมเบิ่งแม่เฮ็ดจังแม่
โอ้ยแม่สิต้มส้มปลากดไง
นี่ อันนี้แม่ต้มส้มปลากดเนาะทุกคนเนาะใส่ปลาคอน้ำแม่นบ่
เออ แม่นล่ะ
ปลากดน้ำปลาคอน้ำนี่ปลาคอแม่ไข่อีกละเบิ่งดูอันแม่ไข่จอนนี่นี่ยามใดก็แม่ไข่ตลอดแท้เบิ่งดูสิมีไข่บ่อันนี้ปลากดก็มีไข่อยู่อะแม่
นี่
ฮะ
มันตัวตรงนี้
นี่เอาเบิ่งดู อันปลาคอแม่ไข่จอนนี่นี่เอ๊ะอันนี้ไข่บ่มีบ่
อืม
เนาะ
เอ
ไข่น้อยอ้ยู่
ยบักอายนี่อายก็บ่อยากอยู่ซื่อๆอยากเลาะ
ไข่คลี่ติบ่ นี่เนาะทุกคนเนาะยังบ่ทันซับเลยจ้อนใจเย็นๆอันนี้ปลากดเด้อทุกคนเด้อมีปลากดปลาคอเนาะแต่งกินอยู่นี่คือเก่าแล้วเนาะโอ้อันนี้มีแท้มีแท้มีแท้มีตัวเดียวนี่ละ
นี่ไข่นะนี่ ปลาสะแงงไข่
ไปกินแท้นี่กำลังปิ้ง
นี่ปลากดก็หาก็หามาเนาะทุกคนหามาแล้วก็มาเฮ็ดกินเลยของแซ่บทุกคนของแซ่บบ้านเฮาบ่คือไปซื้อเพิ่นได้ไปซื้อเพิ่นบางทีก็เป็นของข้างข้างคืนอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
เออ
เต็งน้ำแข็งติ
อันนี้ของแท้เนาะไปหามาแล้วก็กินเลย
ขึ้นมาหา
นั่งไหมแม่แซ่บๆเลยแม่เด้อ
อืม
ต้องเอาเกล็ดออกก่อนวะ
อืมเสาะเกล็ดได้ป่ะปลาเกล็ดเราต้องเสาะเกล็ดก่อน
อืม
โอ้สงสัยมีไข่แหละปลาคอตัวนี้
แม่นวะเอามึงดูจอนนี่คือมีคักแท้จอนนี่หาปลาเก่งนี่จอนนี่นะมีแต่เพิ่นได้เลยเนี่ยทั้งปลาคอทั้งปลาดุก
แม่ก็ว่ามี มันมากเนี่ย
ปลากดปลาหยัง มัน มันเกิดมาเก่งเฮ็ดหยังมันก็ได้เก่งหมดบินไพ่ก็เก่ง
เก่งทุกอย่างว่ะ
เก่งทุกอย่าง
ลูกก็เก่งคือกัน
กินไพ่ก็เก่งกินเบียร์ก็เก่ง เก่งทุกอย่าง
เออ เก่งมาทุกคนแหละลูกเอ้ย
เก่งคนละแบบ
บอกจอนนี่นี่มันมันเก่งหลายแนวอีหลีได้ยอมรับ
อืม
อืม
อายลูกก็ซื้อจอนนี่เลย
แบบทุก
อ้ายอะนะอ้ายอูคำกับซื้อจอนนี่เก่งคือกันไอ้คนนั้นก็ได้
ทุก
นักเรียนเก่ง
นักเรียนเก่งอะนะเลขไอ้คนนั้นก็ได้ เป็นน้ำซื้อจอนนี่บ่หึ
อืม
ค่อยนี่ลูกค่อยก็ซื้อจอนนี่ว่าซั่น
จังว่า เป็นน้ำซื่อก็มีได้
อายอายค่อยก็ซื้อจอนนี่เลย
อืมนี่ทุกคน
คนว่าเป็นน้ำซื่อก็มี
<laughs> ปลาคอนะทุกคนเนาะเอาอยากมารุ่นอยู่นี่ปลารุ่นอยู่ว่ามันสิมีไข่อยู่บ่นี่อันนี้แม่นสิเฮ็ดปลาแดกอะแม่
อืมนี่ขัวปลาแดกอืม
ได้ได้ซอกเก็ตพร้อมบ่
แท้ซอเก็ตแล้วก็ขัว
สูตรแม่ต้องซอกเก็ตได้ทุกคนปลาแดกแม่นี่เพราะว่าพอว่าโอ้บ่ซอกบ่ซอกเก็ตบ่แซ่บพอว่าต้องได้ซอกเก็ตน้ำสูตรเฮ็ดปลาแดกแซ่บเพิ่นว่าเดินี่ถ้ารุ่นอยู่นี่มันสิมีไข่บ่เอาลองมึงดู
ไม่หยัง
ปูออกปูนี่สองตัวแล้วคำมีอยู่อ่ะ
โอ้บ่มีซ้ำลูกเอ้ย
ปลาคอไม่ใครจะนี่นี่โอ้ยมีอยู่มีอยู่
โอ้มีแท้มีแท้เด้อยู่พี่
โอ้ยบอกไอ้หลาย
นี่มี
นี่
อืม
จอนนี่ก็ว่าปลาคอไม่ใครปลาคอไม่ใครอยู่บ่มีไผฟังเนาะ
อืมแม่ก็ว่าทรงอืมทรงมีอยู่แม่ก็ว่า
มีอย่างกันบีกันวะ
อืม ดีอยู่
อืมเอาเอาดีๆให้จอนนี่ได้กินไข่ซะอยากอยากกินแต่ไข่จอนนี่วะให้อื่นบ่กินนี่ผู้คำกำลังมาปิดอะนะ
พ่อบอก
กล้ามปูมันก็หลายโพดอยู่เด้
เอาวะอะไรยัง
ทำอิดบอกว่าหลายแต่มันก็รู้สึกว่าหลายโพดอยู่เด้เนาะนี่ทุกคน
อืม
กำลังซับปลาคอ
นี่ไฟมัน
เป็นลั่นเป็นลั่นเนาะปลาคอกับสดๆทุกคนเบิ่งซีเนี่ยยังใหม่ๆแดงๆอยู่เนาะ
อืมนี่
แฮ่เรียบร้อย อันนี้อันนี้เดสันไหม
นี่ว่ะเออเรือละกาเอาเมียน
นี่ทุกคนอยู่อ่างกันอีกเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้นี่ได้หมื่น
เอ็ดประเดก
ในหมื่นไป
ได้หมื่นป่ายเนาะทุกคนเนาะสิบสองโลป่ายสิบสองโลป่ายสิบสามโลได้ป่าวันนี้โอ้บ่ธรรมดาเป็นครั้งแรกที่มาบ้านเจ้านี่แล้วได้ปลาหลายปานนี้
เรือกระทั่ง
โอ้เป็นย้อนไฟมา อืม
แม่นบ่
แม่น
อืมอ่าซะนะให้เครดิตได้ก็ได้เนาะอันนี้นี่แม่กำลังสิเอาไว้เก็บเฮ็ดปลาแดกกันบ่แม่
เออเอือบประเดก
อันนี้แม่เอาไว้เฮ็ดปลาแดกเลยทุกคนเด้อแม่เฮ็ดเกี่ยมเฮ็ดเบิดเรียบร้อยทุกคนปลาแดกแม่ก็คือ สุดยอดอีหลีเด้ไข่เบิ่งก็ยังจะไข่เบิ่งอีกเนาะนี่ทุกคนของแท้ไผสิสั่งก็สั่งเด้อทุกคนเด้อไผบ่สั่งแล้วก็บ่ได้สั่งเนาะ
เดี๋ยวเช็ดปลาแดกผู้ร้องซาน
สิเปลี่ยนเป็นปลาแดกปักซันเป็นปลาแดกอูลองซานวะ
อืม
อ้าโถ
มาให้แม่เฮ็ด
นี่เบิ่งป่าเบิ่งป่าทุกคนป่าธรรมชาติเด้อสดๆใหม่ๆเด้อมื้อเช้าก็มาฮอดกินปลาปุ๊บเนาะไปน้ำซันปุ๊บเอาปลาขึ้นปิ้งปลามื้อตกแรงมาปิ้งปลาอื้อหือมันสิบ่สลาดบ่บัดนี้ โอ้คำเนาะ
ข่อยปกปกติเด็กหันข่อยก็กินอยู่แล้ว
อืมปกติอะนะอูคำกับอันนั้นแม่จันมักขนาดได้ปิ้งปลาเนาะ
แม่น
ปิ้งปลาธรรมชาติอหย่างประมาณนี้
ปิ้งปลาตำมักทั่วโอ้
อันนี้เขาตำมะฮุ่งเนาะอูคำเนาะ
แม่นแล้วแต่ซอสมะฮุ่งมาตัวย่อย
เออแล้วจงให้เจนี่ไป
เหี่ยวคำเป็นจังไดล่ะ
ปิ้งไปสุดหนึงละ
อ่าติโตเบิ่งทุกคน อันนี้ปิ้งปลาเด้อทุกคนเด้อ นี่ โอ้ยน่าแซ่บดีขนาดทุกคน อื้อหือ
แม่กำลังที่ยันต้มปลา
ปิ้งปลานะทุกคนเนาะ เอาสำนีแหละทุกคน พออยู่พอกินไป หาอยู่หากินขั้นที่จริงไปเอาอีกขั้นมันน่ะไปเอาอีกมันแล้วไปเอาอีกมาเอาอีกนี่ซ้ำสิเอาป่านะยามนี้น่ะนะ
สั่นสิกิน
เพราะว่ายามนี้มียามป่าขึ้นเนาะบ่คำเนาะ
แม่น
อืมเป็นไงละอันน่ะกระปูข่อย
ยังเฮ็ดอันนี้ก่อน
บ่ต้มเถอะแม่
ต้มก่อ
ต้มเลยเห็นบ่อืม
ต้มมันเด้อ
เอาเพิ่นสิต้มส้มเด้สิต้มส้มมัน
แกง
บ่แม่ต้มมาเด้แม่ต้มมา
น่ะปลา นี่แม่นบ่
ได้แม่ละอยากมาพร้อมกันละจงอยากเอ็ดนะกินฮ้อนๆเลยมันจะแซ่บ
อ๋อ
โอ
นะ
เอ้ยต้มแล้วพอดีเพิ่นมาตัวมันต้มแป๊บเดียวแล้วอะนี่
้ เออแป๊บเดียวแล้วป่า
บ่แล้ว
แม่นเหรอ
อืม
แม่น
อืมเอาซั่นน่ะแนวใดก็ได้
บ่คือต้มซีนเด้
ต้มข้างหม้อไว้หั่นแหละ
ถ้ามาพร้อมกันก่อนเนาะ
เออ ถ้าพ่อมาถ้าจะนี่มาแล้วแม่จงเฮ็ดเดียว
โอเคสั้นสั้นน่ะนะเกี่ยมเกี่ยมเครื่องตำบักหุ่งก่อนอูคำ
โอเค
อืมซอยตำมะฮุ่งอันเมียนปิ้งปลา
ปิ้งปลานี่ไว้เพราะมัน
โอเค
อันไว้เออ
สุก
แกงหั่นเฮ็ดน้ำหลังก็ได้
นี่ นี่ปลาบู
ปลาปักกระเป้า
ปลากระเป้าเราเป็นปลาบูลง มันก็เบ่งให้เบ่งว่าเนาะ
ปลาบูก็แซ่บเด้อ
แซ่บ
ปลาบูอยู่ลุ่มเด้พอไปซื้อมา
แม่ก็สิครัวปลาแดกไว้นี่นะอืมมาแล้วจงเอ็ดโลด
แม่นบ่สิครัวแล้ววะ
เออ คือแกงหน่อหั่นล่ะบ่มันเย็นแล้วบ่แซ่บเห็นบ่
อืม โดย
สุกแล้วกินโลดก็
โอ้ยลูกคนมักเลยเย็นๆน่ะไปใส่ตู้เย็นแห้งแซ่บเลยลูกนะ
บ่บ่แม่มันบ่แซ่บ
แซ่บไปแนวหนึงเด้
ปิ้งปลาก็
ใส่แม่แม่สิเอาเฮ็ดแม่สิใส่ปลาแดกแล้ววะ
บ่หยังไร
บ่สิเฮ็ดสิเฮ็ดปลาแดกแล้วปลาที่อันน่ะ
เออเออ
ขัวไว้คือ
ให้ครัวเอือบปลาแดกอืมแม่ก็ครัวเอือบเป็นเนียน
อ๋อครัวไว้ก่อน โอเค นี่เนาะอันนี้ก็เพิ่นครัวก็คือซอกเก็ตแล้วก็ปาดปาดข้างมาหน่อยหนึงว่ะนี่ทุกคน
อืมให้ให้ครัวเข้าเด้
อันนี้แม่นตัวแม่เฮ็ดเด้อทุกคนเด้อ
ปลานี่เฮ็ดปลาส้มกับบักแซ่บๆ
อันนี้แม่แก้มเฮ็ดปลาแดก
ไปซ้อมโอ้มาหุ่งเดี๋ยวละ
หืมอืม
เดี๋ยวถ้าอันปิ้งปลาสุกอะสิ
นี่ลูกกัน
เอาอันกระปูมาคั่วแล้วก็สิดองใส่ปลาแดกกับตำบักหุ่ง
ถ้วยปิ้งปลานะ
โอเค จัดไป
โต่ยโย่ยคืออยากกินแหงตำบักหุ่ง
อยากอยู่แซ่บๆเด้ออูคำเด้อมื้อนี้เด้อ
โอเคแป้งนัวหลายๆ
โอเค จัดไป
ขี่รถมาก็บ่เองเลยเนาะ
นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คืออูคำเอากระปูใส่ เอาใส่ปลาแดกเลยวะนี่
แม่น
พี่ลึกเลยเนาะอันนี้เอากระปูเฮาคั่วแล้วเลยทุกคนเด้อเฮาอันต้มมาในละให้มันแบบสุกๆแน่กินสุกแน่เนาะทุกคนเนาะ
ด
ปูปลาร้าวะ
ปูปลาร้าตำลาวปูปลาร้า
บ่แซ่ก็ได้บ่ข้อยว่าบ่แซ่ก็แซ่บคือกัน
อืมเสิร์ฟเพื่อมันคือ
เนาะใส่ใส่ก็ใส่ซะนะใส่ให้มันคือซื่อๆ
ข้อยอะมักกินกับออ่องปูตำแบบเสิร์ฟน้ำตาลสินะ
อืมมันก็ใส่โอ้ยคือเห็นภาพก็ยังน้ำลายไหลแล้วนี่
แม่นบ่
อืมตำบักหุ่งใส่กระปู มักมักเลยข้อย กัดใส่กรอบๆกรอบๆหน่อยหนึ่งโอ้โฮจักมันแซ่บ
โอ้ยมีแค่ย่ำกันแท้เลยเนาะกันยังบ่คั่วก็มันที่ใส่ดิบมันที่
โอ้พอกิน
ตำดิบกันเลย
ตำดิบก็แซ่บแนวนึงแหละเนาะ
อืม
ดูอันแกะมาแล้วหักครึ่งมาให้ข้อยซีมดู
แค่บ่ดีแล้วเดี๋ยวนั้นย่ำบ่หัน
นี่
คิดว่ากินปูมาก็แล้วกันเด้อ
อ่า ปูม้า
บ่แม่นปูม้าที่สมิง
อืม มันช่างนัวแซ่บเหลือเกินนะทุกคนเนาะแซ่บกว่าปูม้าอีกว่าอืม
แกงนี่เด้แม่แม่สิแกงว่าไง
นี่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเมซิมาต้มส้มเนาะทุกคน อื้อหือปลากดพร้อม
ปลากด ปลาคอไม่ไข่
ปลากดปลาคอครบเซตเนาะทุกคนเนาะอยู่นี่นี่ปลาคอไม่ไข่อีกเหรอโอ้ไข่มันได้นี่เนาะลอยอยู่นี่เนาะอืมเป็นตาแซ่บเนาะทุกคนมันปลาปลากระเป้า อย่างนี้เราเนี่ยทุกคน
ปลาเป้าแห้งแซ่บปี
ก็เป็นตึงๆเนาะ
อืม
นี่เนาะทุกคนเนาะปลาติดโถต้มส้มปลาไปแม่ไปรักไส้อย่างละบ่นี่เฮ้
เออต้มส้มปลา เออใส่
น่าจะมีปลาแดกแล้วก็มีอันนะใบ
ใส่หมดชุแนวเลย ปลาแดก
ใบส้มปอยนะทุกคนเนาะแล้วก็มีอันนี้เนาะ
นี่ถ้าแม่น้ำน้ำน้ำตาลวะ
น้ำตาลนะ
น่าแซ่บเลยทุกคนเนาะเบิ่งนี่แกงโอ
กระปุกน้ำตาลกับก้ระปุกกาแฟ
ทุกคน
ส่งไป
อ่า
ส่ง
ปลาธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ก็อูคำก็มาเริ่มแล้วได้บัดนี้
ตำมักฮง
ตำมักหุ่งเนาะทุกคนเนาะตำปูตำปูปลาร้า
โอ้ยคิดว่ากะปิ <laughs> เอาแม่
อืม
โตอันนั้น
นี่เหรอกะปิ
เอออยู่
ปูเม่นก็มีได้
มีวัด
ฮะ
ใส่นี่แหละใส่นี่แหละแซ่บแล้ว
ไม่เอา
ใส่กะปิเอาเนาะ
ตั้งนั่งตั้ง
ใส่กะปิเอานี่
เบิ้งพวก
บ่ใส่หลายเพราะยังสิมีหลายอันอยู่
พ่อแกง บ่แม่นหอม
อันสิเค็ม โอ้ยลืมอุ้ยลืมอะไรเดี๋ยววะ
ได้ลืมเป็นงัวบ่ได้หืมหืมหืมสมพอแซ่บ
เดี๋ยวจะปิดกล้องก่อนแล้วค่อยเสิร์ฟอีก
เนี่ยหั่นใส่นมอีกตำหุงสุดนี่อาโถตำหุงใส่นมพร้อม
น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล
ใส่นมผงพร้อม
เฮ็ดบ่เฮ็ดปานเดี๋ยวพอพอพอกินนั่นเฮ็ดบ่ได้
อืมเนาะเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดขอเป็นนัวๆก็พอละอุคำ
นั่นล่ะ
อืมทุกคนเบิ่งปูเนาะที่ว่าเราคัดมาแล้วเนาะ
ดีแล้วบ่กินข้าวแลงมื้อนี้
เป็นหยัง
บ่ได้เสียเงินจักกีบนี่นะ
แม่นแหล้ว
มีตั้งแต่ของกินธรรมชาติดีต่อสุขภาพและทรงผมอีกเนาะ
แม่นแล้ว ของดีของดีของแซ่บอยากกินแฮงทุกคนตัวอยากกินแฮงตำบักหุ่งจัดไปเนาะอืมไหลๆเว้ย
ไปโยย
หอมๆขึ้นมาละหอมกะปิ
ซึ่งเป็น
ตักแม่ลูกตัก
ลวกเนาะทุกคนเนาะมะนาวของต้องมี
ว่าสิกินปลาพันปลาเฮาเราเกินเนาะ
แม่น
ยวกยวกว่ะโอคำ
อืม
มักนาวเลยเมล็ด
เออที่มาเผ็ด
ปลูกแล้วสิขยายก่อนนะ ขยายหลายๆก่อนนะ
มือสวยกับบ่มีแก้วกินปลา กินปลาบ่มีแก้วมือสวย
เจ้าเฮานี่กูเห็นพากันไปกินสนะ
เนาะทุกคน หลังจากนั้นก็มีน้ำปลา
น้ำปลาใส่หน่อยหนึงเนาะ
มันบ่มีอันนั้น
โอเค พอหอมๆ
มันบ่มีหมักเพชร
หอมหอม
เซอร์
ไม่ใช่มืดบ่
จวกไปนี่นี่
ที่หมักเพชร
แล้วแต่เจ้าแหละ เจ้าคิดว่าจังไหนก็ใส่ละ ใส่บ่รู้แหละปูนะ
แก้วกูนี่ระเบิดเอ็ดน่ะผักหอมแก้วผักหอมหอมกระเทียม
เปลือกมันก็สิใส่บ่คำ
ก็บ่ได้ใส่เปลือกอันนี้
เอ้ยเจ้าสิใส่หยังเปลือกซั่น
อองมันท่านบ่ใส่ก็ได้ลูก
อืม
เนาะ
เออใส่แต่ท้องมันหันโตมันหันละจ้ะ
เห็นแล้วสะดาย
ใส่นะใส่อิ่มมันนั้นก็สิใส่ใส่
อองมันหันบ่ต้องเอา
อ่องธรรมดาเราเอาทิ่มอ่องนะ
อันนี้เอาบ่
เอาของแซ่บ
ว่าจะนี่สิกินปลาไม่ไข่ปลา
ใจเย็นเด้อเจ้านี่บ่แล้วกินปลาเด้
บ่ไหวแล้วแต่มันมาสิกูเลยท่า
อดบ่ไหวละเอาซั่นเขาท่าแต่เพิ่นคนเดียว เขาท่าแต่เพิ่นคนเดียวเพิ่นมาฮอดเพิ่นกินปลาหมู่
อืมตำมุนว่ะตัว
บ่บ่มูลหลายพอแล้ว เอาหุ้งใส่เลย
ซีมก่อนแม่
ธรรมดากระปูใส่น้ำหลังซ้ำ
เอาแม่นว่ะ
อืม
เอาก็คือผิดพลาด
ย้านมันมุนธรรมดาบ่ให้มันมุนเลย
วะ
จาง
ใส่รสเออใส่น้ำเปล่าก็ได้อิหยังอีกละอีกแล้วพอแล้วคำเอ้ย
แซ่บตุ้ย
เจ้าก็เกินไปข่อยว่าละเป็นหยังคือมันมันนั่นแท้ตำบักหุ่งอูคำนี่
สร้างบ่ให้ค่อย ค่อยเลยมากินตำของมุนๆหน่อยนี่เด้อืม
ตำใส่เป็นหน่วยหลายนี่วะ
บ่
สองเทื่อแล้วทุกคนเลยอย่าว่าเกินไปอูคำนี่
เฮ็ดคือขนาดว่าเกินไปว่าซั่นเดะ
เกินไปอีหลีอูคำนี่บ่ได้บ่ได้ นี่ทุกคนของแซ่บเนาะอื้อหือทรงสิได้บีบน้ำปลาซะอีกล่ะค่อยว่าละเดี๋ยวต้องซีมมันก่อนแนวนี้อื้อหอมในขนาดอูคำ
ตำแบบ
เอาบ่มักอันนั้นมักกะทิน
เอา
เออบ่แม่นมักอันนั้นน่ะแม่นละมักกะทินเขาเอิ้นเนาะ
เนี่ย อืม
เอ้ยอยู่นอกเด้
เดี๋ยวคือไปเก็บไม้ค่อย
ปีนไปเอาไหม เสี่ยงอันตรายโพด
ตำบ่เผ็ดปานเด้อ
มามาขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ตำแบบธรรมดา
อืมทุกคนเลย
เฮ็ดแบบบัวไหลละบ่กินตำบักหุ่งแล้วก็กินอันอยู่บ่อนอันเสี่ยงอะแท้ว่า
อืมค่อยก็มักก็หั่น
อืม
มันมันตกแล้วมันก็ดังกันเลย
ความยากแต่มันบ่เค็ม
เค็มว่ะ
อื้อหือ
เค็มว่ะ
มันนาวสิไหม
เดี๋ยว
เป็นไง
แซ่บ
อืมแซ่บแล้วใส่รสซั่นค่อยแต่ว่าต้องหมักนาวอีกบ่วะ
เอาอีกกับมังนาว
อืมไปตักเลยบัดนั้น
หนังมันออก
โอ้ยเอาแล้ววะนี่
ซิม
โอ้
มาตักแกงตักหยังมา
ยมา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 ทุกคนบัดนี้
กินนำ
ก็คือมี
เฮ็ดแต้งไปนำ
นะพระ
ปิ้งป่าต้องมีเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้แม่นหยังวะอันนี้บ่
แล้วก็เพิ่นว่าสิมาพันป่าพร้อม แกงมันสวยติบ่แม่นบ่
โอ้เอาไปชิมซะตัวนี้เอาโอ้หลามมันอืม
แกงบ่ เอาลามบ่ เบิ่งป่าทุกคน
มันดนละบ่จะ
โอ้ขอเอาข้าวเหนียวก่อนบัดนี้
อืม
ข้าวเหนียวทานะตำบักหุ่งแล้วก็
อืม
ปลาตัวใดแซ่บพอ
แซ่บคือกัน
เอามาเว้าเรื่องสนิทปลาเพราะว่าปลาสนิทได้แซ่บอันนี้แซ่บบ่
แซ่บคือกันเนี่ย
<laughs>
อู
พ่อแกง้พ่อแม่ไข่
ปรากฏ
นี่ทุกคน
จนนี่
แม่
ลงไปไข่อะปรากฏอยู่สามมันไหม
อืม
มันใกล้สิตายแล้วสวยนี่
อู้นัวเลยฮะ
มันยามไข่เนี่ยยามกินแล้วยังจะมาบอก
ตาย
นี่ อันนี้ปลาปลากระเป้าอันนี้
อืมปลากระเป๋า
เบื้องในมันเอ้ามันก็เป็นอันนั้นเนาะโอดโลดอยู่เนาะ
อืมลอกหนังมันออกแล้ว
นี่ลอกหนังออกเราเป็นโอดโลดอยู่
เพิ่มตู้เย็นกัน
หึ
เอา
เอามาตีกัน
เออ
สวยเลยสวยเลย
เอา
มันซาละลอกหนังมันบดซานี่มันออก
ว่วงอาจารย์มาโอ
แล้วจึง
โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆไปมื้อนี้เลือกกินก็บ่ได้บัดนี้
อืมผู้บ ผู้บางคนนั่นแหละ เขามักเขากินเลยได้ อันซานี่หนังปลาเป้านี่นะ
อันใด อัน หนังมันนี่
อืม
อันนี้เจียวพันปลา
นี่
มันมันกินได้ป่ะหนังมัน
ได้ แต่ว่าหากมัน
ได้
บ่บ่บ่เอา
ซา ก็จังว่าคันคันผู้มักก็กินเลย
เป็นจั่งใดโห
เฮ้ยบอลเนี่ย
แต่ว่าพ่อมัน
บอลเป็นตะกินนะเพ่
อืม ตับมัน
หนังมัน
มันตับ
ซาๆเลยแม่นบ่
อืม
พอมักบ่หนังมัน
บ่กินสั่งมันซาหั่นล่ะ
จัดงามๆ
เอ้า
เอาไปหุ้นก็ได้นะสิเอาอันนี้
หึโอ้ตำบักหุ่งเนาะตำบักหุ่งอยู่ปากเลย
แม่น
อืม
อื
ไปไว้กองกลาง
ม แซ่บของแซ่บ
บ่ว่าสิเอาปลาเป้าไปหามัน
นี่
ไม่กินหรอกตัวเนี่ยไม่เคยกิน
นี่ทุกคน
ไม่เคยเนาะ
อืม
บ่เคยกินบ่ปลาเป้า
อืม
แซ่บบ่ตะย่อย
กินละ
แซ่บ
มันมันย่าน
เอามานั่งลูก
แต่เนี่ยเนี่ยคุณจับอันนี้
มาเข้ามา
มันย่านเป็นพิษ
จับก่อนได้ยินมีบ่จอนอะไร
ตั้งตั้งนี่อันนึง
หาคำ
ได้ยิน
ได้ไหม
ป้าของกินเต็มโต๊ะเลย
เออเอาตั้งนั้นขึ้นมาแล้วตั้งนี้
เอาตั้ง ตั้งกล้องไว้นี่ลุยแล้วหรอปะ
ตั้งนี้ยัดเข้า เออ
บ่เป็นหยัง
ตั้งกล้องไว้แล้วกันมากินเนี่ย
เออกูเลย
ว้าย
โอ้ยไม่อยาก
อะลุกเลยลุกเลย
เอานั่งแปะจนนี่ฮะ
นี่
นั่งนั่งนั่ง
กล้องไว้นี่
ของแซ่บของแซ่บ
นางดาว
เออยังอีน้อยดิสะ
เออโอ้ครับ
เอามันปีน
มาไหม
มันใกล้ๆหน่อยนะ
ป่า
กินโลดกินโลด
มันปิ้งปลา
มันปิ้งปลาเพื่อน
มันชอบเพชร
บอกมาทายใกล้ๆหน่อยนะผมใหม่
โอ้มันก็นานสุกแล้วปลาสอง
เพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนเด้
นี่เลยทุกคนเด้อ
เออ
กระปู อุ้ยตำมะฮุ่งบนหนึ่งก่อน
อืมบ่วงสองอันคือกันซ้อนกัน
นี่
ว่างกินปลาแดก
ใช่ป่ะ
อยากมาโดนละ
ได้หรอ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอย่างตี
หัว หัวปลากับข้า
อืม
ยังบ่บอก
นี่
หมดแล้วขอบคุณ
สองจานนี้
มีสองจานเท่านี้สิ
ใจเรื่อง ครับ
บ่จะนี่เขาปุ้นยังวะลูก
คุณเนี่ยสำนีใช่ปะ
คือว่ามีหลายกว่านี้ว่ะ
อ้าวคือว่าเออถุงหนึงก็ดีบ่
เอาออกไปเถอะเอ้ยแม่ อันนี้น่ะ ตัวนี้
เอาไว้ให้เขาได้สิ
ยังเจ้
เออ
อ่าแก่งกระแซบขนาดไป
มาเอาไปเนาะ
อูคำยังบ่หิวดิอูคำ
รถรถ
หิว
เอาลงมาใส่นี่
ได้มานั่งนี่เด้เดี๋ยวนั่งหั่นก็ได้เข้าเก่า
หิวโอ๊ตเอาได้ออูคำเด้อ
ปั้นเอาเผื่อเอามันตังใส่ก็ได้
เฮ้
เหมือนอันนี้ซีนป่ากำลังขาวๆเอาลองห้องเลย
เข้าเอามาใส่จานนี้เข้าแล้วเอา
อืม
นั้นออก
อืมตำให้กระปูนี่
อันก็มีใบอีเลิศนี่บ่
อืม
อยู่ถงถงเขาเอาไป
เร็ว
เอาเอาอย่างนอกกิน
มันมีสามตัวหนึ่งนะที่มีพักหลายๆนะอยู่ใส่วะ
กินกับตำมะฮุงเอาหน่อยเนาะ
แม่มานั่งกินข้าวไหมแม่
บ่มีบอลตังอะ
แม่นั่งกินโลด
เราก็บ่ได้กินใช่หรอบ่
ไป กินโลดนะ
นี่
ยกใส่จานให้แม่เข้า แล้วเจ้าเก่าฝ่ายเข้าออก เออ เอาจานนี่ใส่จานเข้า
โอ้ยคักขนาดเลย
รู้ต้องมาเนี่ยใส่ไปอันเออ
จังมาเนาะ
ตั้งใจเอาดีบ่
ต้องเลือกเอาเนาะ
มันจ้างเลือกเออ
มื้อนี้กินปลาสามคาบเลยมื้อนี้
มาหาป้าเออ
เนาะ
ได้กินป้า
บรรยากาศบานๆดี
เอาเอาลูกวะ
อืมไม่เปลี่ยนกันกิน
โอ้สุกแล้วคนเลย
ปานใดมันสิใหญ่ซะเนาะโอ้ยมันหนาใหญ่
กินน้ำไปเนี่ย
พอเนาะ
เอาไว้
นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือ
ก้อยป่าวะ
เออก้อยปลา
กินอิ่มเรียบร้อยแล้วป๊าดที่โรมือแต่มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
เดี๋ยวเนาะ
จนจุกเข่าบ่เตาะเลยมีแต่ปลาเว้ย <laughs> สมก็มากินปลาได้แล้วเนาะขี่รถมาบ่ไกลๆมากินปลา
อืมแซ่บปลาน้ำสั่ง
ตำมะฮุ่งก็จนเกลี้ยงป๊าดที่โด
ยังเหลือ
แซ่บน้ำปลาแดกติบ่
เหลืออยู่ต้นปลาแดก
ขายดีพวกตำหุ่งเนี่ย
โอ้ยฮู้แล้วแซ่บย้อนหยังแซ่บย้อนแป้งนัวอุคำ
สร้างว่าฝีมือล้วนๆตัวย่อย
เท่าไหร่เรียบร้อยเนาะ
อืม
นี่แล้วนะทุกคนเนาะเป็นบรรยากาศมากินข้าวพร้อมกันในช่วงแลงๆหาปลามามาเฮ็ดกินเนาะทุกคนก็เลยแบบเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้มารับชมกันเนาะเอาเป็นว่าใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องทั้งของโต้ยแล้วก็อูคำได้เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้โต้ยคลิปต่อไปเนาะตอนหน้าอาจจะมีซอนอ่านะจอนนี่สวนสวรรค์มีบ่จอนนี่
เดี๋ยวยังไม่ได้คิดซื้อซ่อง
จันล็อกเหรอ
เอาแม่
นั่นหรอก
ซองจันล็อกเหรอ
จอนนี่อีหยังก่อนมือมือส
จอนนี่แดน
โอ้แม่แม่จอนนี่อีหยังก่อนที่ลำมาแม่หยังก่อน
แดนสวนสวรรค์ จอนนี่หัวเทียนอ่อน
เออ แชร์แนว
เอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อโอเคบ๊ายบายแน่
หัวเทียนอ่อน